สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 952 มืดมิดไร้แสงตะวัน ไอหมอกสีแดงโลหิตมีทั้งหมด 5 กลุ่ม กำลังเข้าใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆไม่นานก็มาปรากฏขึ้นที่ริมเหวลึกไร้ขอบเขตและจึงหยุดลง ปราณโลหิตสลายไปช้าๆเผยให้เห็นเผ่าโลหิตอมตะที่มีปีก5คนในนั้นมี4คนที่อยู่ในขั้นครึ่งเซียน และยังมีเผ่าโลหิตอมตะอีก1คนที่มีการฝึกฝนลึกล้ำปราณโลหิตในร่างมหาศาลราวกับมหาสมุทรทำให้เมฆสีดำบนท้องฟ้าถูกย้อมจนกลายเป็นสีแดงโลหิต คนที่ยืนอยู่หน้าสุดมีอายุไม่มาก บุคลิกงามสง่าทำให้รู้สึกว่าเหนือธรรมดา เขาก็คือองค์ชายสองของเผ่าโลหิตอมตะ ต่อสู้กันที่เรือนซือคงฉานแม้ว่าองค์ชายสองจะถูกจางลั่วเฉินทำให้รับบาดเจ็บหนักทว่าพลังชีวิตของเขาแข็งแกร่งมาก ไม่เพียงแต่สามารถหนีไปได้เท่านั้นเมื่ออาการบาดเจ็บหายดีแล้วการฝึกฝนเขายังก้าวหน้าอีกด้วย ที่นี่คือเหวลึกไร้ขอบเขตเหรอช่างเป็นสถานที่ที่ประหลาดเสียจริงการฝึกฝนถูกกดดันอย่างมากและทำให้สามารถแสดงกำลังออกมาได้เพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น องค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะยกฝ่ามือขึ้นแล้วโคจรลมปราณเล็กน้อยเขาสร้างรอยประทับฝ่ามือขึ้นมาแล้วส่ายหัวพร้อมกับเก็บพลังกลับไปทะเลปราณอีกครั้ง ข้างกายขององค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะ ผู้ที่สวมชุดเกราะเหล็กหนาไปทั้งตัวสูง3 เมตรคนหนึ่งกำหมัดแน่นและยิ้มพลางกล่าวว่าการฝึกฝนถูกกดเอาไว้พลังจากร่างเนื้อกลับไม่ได้ถูกกดเมื่อเป็นอย่างนี้เผ่าโลหิตอมตะของพวกเราก็ได้เปรียบกว่ามนุษย์มาก ไม่ผิดจุดแข็งที่สุดของเผ่าโลหิตอมตะก็คือร่างกายที่แข็งแกร่งในขั้นเดียวกันพอที่จะฆ่ามนุษย์ได้ ครึ่งเซียนเผ่าโลหิตอมตะอีกคนกล่าวขึ้นมา แววตาขององค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะมองจ้องไปที่เซียนหลันหวังแล้วกล่าวว่า ท่านลุง พวกเรามาที่เหวลึกไร้ขอบเขตนี้เพื่อมาหาคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตจริงๆเหรอ เซียนหนังสือสาวมากความสามารถอาจจะได้รับคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตอมตะมาจากตระกูลสร้างกวน บนคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตอมตะมีบันทึกเกี่ยวกับความลับบางอย่างอยู่แน่ๆมาอย่างนั้นนางคงไม่มาที่เหวลึกไร้ขอบเขตนี้อย่างไร้เหตุผลแน่ ในเมื่อเซียนหนังสือสาวมากความสามารถมาตายที่นี่ถ้ายังตกลงไปในเหวลึกไร้ขอบเขตด้วยถ้าอย่างนั้นคัมภีร์เองก็ต้องอยู่ที่นี่ เซียนหลันหวังไพมือไปที่หลัง บนร่างมีไอไร้รูปแผ่ออกมาราวกับว่ากฎในที่นี้กดดันการฝึกฝนที่แข็งแกร่งของเขาไม่ได้อย่างนั้น แววตาขององค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะมองมาที่ด้านล่างเหวลึก เขารู้สึกว่ามีพลังที่น่าตกใจสายหนึ่งส่งมาจากก้นเหวและกำลังลากเขาลงไปอยากจะกลืนกินเขา องค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะตกใจจนเหงื่อเย็นๆไหลท่วมเขารีบถอยหลังไป5 ก้าวทันที ออกไปให้ห่างจากริมเหวและกล่าวอย่างเสียใจว่า เหวลึกไร้ขอบเขตมี3ชั้นจริงเหรอข่าวนี้เชื่อถือได้ไหม ไม่ว่าเขาจะเชื่อได้หรือไม่พวกเราก็ต้องลงไปสืบดูนี่คือคำสั่งของรัชทายาท เซียนหลันหวังกล่าว ในแววตาขององค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะมีประกายดุดันแล้วกล่าวว่า ข้าว่าเขาจงใจทำลายพวกเรา เซียนหลันหวังตบไปที่บ่าขององค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะและถอนหายใจพลางกล่าวว่าการต่อสู้กับเผ่าผู้พิทักษ์จักรพรรดิโลหิตชิงเทียนสู้กับบรรพบุรุษหมิงถังและศิษย์ใหญ่จักรพรรดิฝอเพียงลำพังได้รับบาดเจ็บไม่น้อยและปิดตัวรักษาอาการแล้วตอนนี้รัชทายาทมีตระกูลฝั่งมารดาคอยหนุนและเป็นผู้ควบคุมอำนาจของเผ่าชิงเทียนชั่วคราว หากว่าเราไม่สามารถนำคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตกลับไปได้ รัชทายาทจะต้องอาศัยโอกาสนี้มาจัดการกับองค์ชายสองแน่ พวกเราได้แต่ต้องอดทนขอแค่จักรพรรดิโลหิตชิงเทียนออกมาจากการปิดตัวทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่ องค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะกำหมัดแน่นแล้วกล่าวว่า หากว่าใช่พ่อแม่ของรัชทายาทคือบุตรสาวของจักรพรรดิโลหิตฉีเทียน เขาจะเอาอะไรมาสู้กับข้าได้ล่ะ สุดท้ายเซียนหลันหวังก็ปลอบให้องค์ชายสองเผ่าโลหิตอมตะอารมณ์เย็นลง จากนั้นเผ่าโลหิตอมตะ5คนก็โดดลงไปในเหวลึกไร้ขอบเขตตามๆกันและหายไปท่ามกลางหมอกหนา ฟาบ ร่างของจางลั่วเฉินปรากฏขึ้นที่ริมเหวลึกไร้ขอบเขตเขามองลงไปด้านล่างและกล่าวกับตนเองว่าเซียนหลันหวังเองก็เป็นเซียนคนหนึ่งแต่กลับไม่ลังเลเลยที่จะลงไปในเหวลึกไร้ขอบเขตเขาจะต้องรู้ความลับอะไรแน่นอนหรือว่าจะมีชั้น3อยู่จริงๆเสี่ยวเฮยเห็นจางลั่วเฉินคิดจะกระโดดลงไปก็รีบใช้อุ้งมือดึงชุดของจางลั่วเฉินเอาไว้แล้วกล่าวว่า ต่อให้ด้านล่างมีชั้นทั้ง3อยู่จริงแต่การกระโดดลงไปก็เรียกว่าเสี่ยงตายมาก พวกเรากลับไปหาข้อมูลให้ดีกว่านี้ที่วังสวรรค์อัคราโยก่อนละกัน ค่อยตัดสินใจส่วนความลับของเหวลึกและขอบเขตคนของสำนักโลหิตเทพจะต้องรู้มากกว่าเผ่าโลหิตอมตะแน่ จางลั่วเฉินขมวดคิ้วแล้วในพริบตานั้นในสมองของเขาก็คิดได้มากมายหลายเรื่องแล้วกล่าวว่า ข้ายังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้ทำจริงๆไปทำเรื่องเหล่านั้นก่อนแล้วค่อยลงไปก็ยังไม่สาย สุดท้ายจางลั่วเฉินก็จากไปจากเหวลึกและขอบเขตพร้อมกับเสี่ยวเหยและกลับไปยังที่ตั้งของวังสวรรค์นคราโย ห่างจากพื้นดินลงไปประมาณ 3,000 จ้างด้านล่างเหวลึกคือโลกที่ไร้แสงตะวัน ที่นี่ไม่มีแสงอาทิตย์แม้แต่น้อยทั้งมืดทั้งหนาวเหน็บ ราวกับนรกโลกัน หากว่ามีชั้นที่หนึ่งอยู่จริงๆก็น่าจะหมายถึงที่นี่ โอ้ พยัคฆ์เพลิงสูง7 เมตรตัวหนึ่งยืนอยู่ด้านบนหินแห่งหนึ่งแล้วส่งเสียงคำรามออกมา ดวงตาสีแดงโลหิตของมันใหญ่ประมาณชามได้ และกำลังจ้องไปยังหญิงอ่อนแอคนหนึ่งด้านล่าง พยัคฆ์เพลิงเลียริมฝีปากแล้วอ้าปากกว้างจนเผยเห็นเขี้ยวที่แหลมคมพร้อมกับไอโลหิตที่เข้มข้น หญิงคนนั้นอ่อนแอมากร่างทั้งร่างเต็มไปด้วยเลือดสดๆร่างที่ชุ่มไปด้วยเลือดของนางทำให้คนมองไม่เห็นใบหน้าของนางได้ชัดเจน เพียงแต่ว่า ดวงตาเบื้องหลังรอยเลือดนั้นยังคงเต็มไปด้วยประกายและปณิธานที่ไม่ท้อถอย นางยังคงสู้กับพยัคฆ์เพลิง ในมือของนางถือหนังสือหยกเล่มหนึ่งเอาไว้มันแผ่แสงสว่างสีขาวออกมาบางๆพยัคฆ์เพลิงหวาดกลัวหนังสือในมือของนางจึงไม่ได้เข้ามาใกล้ง่ายๆนางมาที่นี่ได้1 เดือนแล้ว ทุกวันนางจะต้องถูกสัตว์โจมตีอย่างน้อย2 ตัวทำให้นางต้องระวังตัวตลอดเวลาไม่กล้าแม้แต่จะหลับตาลงเพราะฉะนั้นร่างกายที่เดิมก็บาดเจ็บหนักอยู่แล้วของนางจึงยิ่งหนักขึ้น นางกำลังเสียพลังชีวิตไปแทบทุกวัน ที่นี่พลังสมาธิที่แข็งแกร่งของนางถูกกดดันอย่างหนัก นางไม่ได้ดีไปกว่าหญิงสาวธรรมดาเท่าไหร่เลย หากว่าไม่ได้มีหนังสือบรรพบุรุษหลู่ในมือเกรงว่านางคงต้องเข้าไปอยู่ในท้องของสัตว์โลหิตตัวใดตัวหนึ่งนานแล้ว ทว่าอยู่มานานขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือว่าพลังสมาธิก็ใกล้จะระเบิดเข้าไปทุกที และในตอนนี้เองแสงที่แผ่ออกมาจากหนังสือพลันสลายไปโลกทั้งใบจมสู่ความมืดมิด ในที่สุดพยัคฆ์เพลิงก็ได้โอกาสมันกระโดดขึ้นสูงและพุ่งไปยังหัวของหญิงสาวคนนั้นมันยื่นอุ้งมือที่แหลมคมใหญ่โตของมันออกไปพร้อมกับสะบัด หากว่าถูกอุ้งมือโจมตีถูกเข้าร่างที่อ่อนแอของนางเกรงว่าคงขาดเป็นสองท่อนแน่ เพียงแต่ว่าในตอนที่พยัคฆ์เพลิงพุ่งมาหานางนั้น ในแววตาของนางพลันมีรอยยิ้มปรากฏขึ้น และแล้วหนังสือบรรพบุรุษหลูก็เปล่งแสงสว่างสีขาวออกมาอีกครั้งและโจมตีไปที่พยัคฆ์เพลิง ตุบตุบ ในหนังสือมีอักขระเซียนลอยออกมา4 ตัวแล้วลอยไปที่ร่างของพยัคฆ์เพลิง พยัคฆ์เพลิงร้องออกมาแล้วลอยออกไปมีเสียงดังตุบมันตกลงไปบนพื้น ร่างใหญ่โตของมันกระตุกไม่หยุดเลือดสดๆไหลออกไปจากแผลทั้งสี่ทำให้บริเวณรอบๆกลายเป็นสีแดงโลหิต เห็นพยัคฆ์โลหิตตายไป ความเครียดของหญิงคนนั้นก็คลายลงไปขณะเดียวกันความอ่อนล้าก็แผ่ไปทั้งร่าง นางไม่สามารถทนต่อได้แล้ว นางตัวอ่อนลงไปที่พื้นแสงของหนังสือบรรพบุรุษหลูหายไป การโจมตีเมื่อครู่นี้ทำให้พลังสมาธิทั้งร่างหมดไป เพียงแต่ว่านางกลับยังคงกัดฟันแน่นจนมีเลือดสดๆไหลออกมาพยายามให้ตนเองรักษาสติเอาไว้ หากว่านางหมดสติไปจากสภาพของนางในตอนนี้จะต้องตื่นขึ้นมาไม่ได้อีกแน่ บางที อาจจะต้องตายที่นี่แล้ว นางกล่าวกับตนเอง นางบอกกับตนเองหลายครั้งต่อหลายครั้งว่าจะต้องอดทนต่อไป ไม่แน่ว่าอาจจะมีคนพบความลับของเหวลึกและขอบเขตนี้และกระโดดลงมาช่วยนาง แต่ว่าผ่านไป1 เดือนเต็มๆก็ยังไม่มีใครมามีเพียงแค่สัตว์โลหิตกลุ่มหนึ่งที่อยากจะเข้ามากินนางเท่านั้น ผู้ฝึกฝนของโลกคุนหลุนทั้งหมดต่างก็คิดว่าเหวลึกและขอบเขตคือสถานที่ที่ไปได้กลับไม่ได้ทั้งนั้นดังนั้นใจของนางจึงค่อยๆสงบลง ไม่รู้ทำไมตอนนี้ในหัวของนางกลับปรากฏเงาร่างของเจ้าเฉินขึ้นมา นับตั้งแต่ที่ได้พบกันที่ป่าหลุมศพเทพเงาร่างของเขาก็ราวกับประทับในใจของนางไปแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ลบไม่ได้
ใครจะคิดได้ว่าเซียนหนังสือสาวมากความสามารถที่โด่งดังกลับมีรักแรกพบกับชายคนหนึ่งได้ แล้วใครจะรู้ว่าเซียนหนังสือสาวมากความสามารถที่มีชายอัจฉริยะมากมายตามเกี้ยว กลับต้องมารอความตายอย่างสิ้นหวังอย่างนี้ สุดท้ายก็กลายเป็นเพียงกระดูกเป็นธุลีดิน
นางยิ้มเยาะตนเอง รอยยิ้มนั้นมีทั้งความอ่อนหวาน ความเสียดาย และความเศร้า นางไม่เคยทำเรื่องอะไรที่ต้องเสียใจมาก่อนเลย จนกระทั่งใกล้จะต้องตาย นางถึงได้รู้สึกเสียใจขึ้นมา ตอนนั้นทำไมถึงไม่บอกจางลั่วเฉินไปว่านางรู้สึกกับเขาอย่างไร หากว่าบอกเขาไป เขาจะมีท่าทางอย่างไร นางไม่ได้คิดว่าเมื่อนางบอกจางลั่วเฉินไปแล้ว ทั้งสองคนจะมีจุดจบที่ดีอะไร คนหนึ่งคือนักโทษที่จักรพรรดิหญิงเอ่ยชื่อให้จับ อีกคนคือขุนนางหญิงข้างกายจักรพรรดิหญิง เดิมทั้งสองคนก็อยู่คนละที่คนละโลกกันอยู่แล้ว และจะมีจุดจบที่ดีได้อย่างไร นอกจากนี้นางยังเข้าใจจางลั่วเฉินมากด้วย หากว่าชายคนอื่นรู้ว่าตนเองเป็นที่ชื่นชอบของเซียนหนังสือสาวมากความสามารถ จะต้องตื่นเต้นและดีใจมากแน่นอน ทั้งยังรู้สึกว่าตนเองโชคดีมาก ทว่าแต่จางลั่วเฉินกลับไม่ใช่ จางลั่วเฉินจะต้องมีท่าทีเรียบเฉย หรืออาจจะรู้สึกดูถูกนางด้วย เขาจะต้องรู้สึกว่าเซียนหนังสือสาวเองก็เป็นเพียงหญิงสาวธรรมดา เมื่อนำมาเทียบกับฮวงเยียนเฉินแล้วจะต้องห่างกันอีกไกลแน่นอน และยังเทียบกับเซียนหญิงพักมารคนนั้นไม่ได้ด้วย จากสภาพของนางในตอนนี้ ต่อให้ไม่ไปเจอกับสัตว์โลหิต ก็ยากที่จะพ้นไปถึงวันพรุ่งนี้ได้ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ นางก็จะเสพสุขกับความสงบสุดท้ายนี้เถอะ ในสมองของนางคิดเรื่องวุ่นวายมากมาย ปากก็กล่าวติดๆขัดๆออกมาว่า
พบกันครั้งแรกที่ป่าหลุมศพเทพ เมื่อพบลั่วเฉินแล้วกลับยากจะถอนตัว
และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เซียนหนังสือสามารถความสามารถจะมีชีวิตรอดได้อีกนานเท่าไหร่ และพี่เฉินจะสามารถไปช่วยนางได้ทันหรือไม่นั้น ก็ต้องติดตามกันในตอนหน้านะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ